สวัสดีครับผมมิสเตอร์บีนะครับและในวิดีโอนี้ผมจะพาทุกคนไปดูเรื่องราวความผิดพลาดพลาดท่าอย่างแรงของบุคคลต่างๆนะครับแต่ความพลาดของพวกเขาเหล่านั้นดันมีกล้องบันทึกภาพไปด้วยสิซึ่งจะเป็นยังไงจะหาหน้าแตกขนาดไหนไปชมกันครับบันดิตตีลังกาโชว์เผา แน่นอนนะครับว่าการที่เรามีวันดีๆอย่างวันที่เรารับปริญญาเนี่ยมันช่างเป็นวันที่แฮปปี้สุดๆแล้วเหมือนกับหนุ่มบัณฑิตมาก,กันคนหนึ่งนะครับซึ่งเขาเองเนี่ยก็ดีอกดีใจเกินไปอยากจะสร้างชื่อเสียงในวันรับปริญญาโดยการตีลังกากลับหลังแต่ดันพลาดท่าอย่างสุดแรงจากการที่ต้องเอาเท้าลงแล้วยืนอย่างสง่างามแต่เขานะครับกลายเป็นเอาหน้าลงไปจูบพื้นแทนโอ้เห็นแบบนี้แล้วช้ำใจจริงๆฮะคุณผู้ชมอีกทั้งยังทําเสียงดังสนั่นฮือฮาทั้งหอที่ จัดพิธีการอีกด้วยเรียกได้ว่าทำเอาคนหันมาพร้อมหน้าพร้อมตากันในวินาทีนั้นเลยทีเดียวครับจากนั้นเนี่ยก็มีเสียงฮาลั่นทั้งเพื่อนนักเรียนด้วยกันคณะอาจารย์ซึ่งงานนี้เนี่ยไม่รู้ว่าจะเอาหน้าไปมุดที่ไหนนะฮะแต่ทั้งนี้บัณฑิตหนุ่มคนนี้เนี่ยกล่าวว่าเขาไม่ได้รับบาดเจ็บรุนแรงแต่อย่างใดเพียงแต่เขาลุกขึ้นแล้วก็ก้าวลงไปจากเวทีในตอนนั้นเลยเท่านั้นเองลื่นกลางสนามฮอกกี้น้ำแข็ง และสาหรับโซเซมูรินโญ่คนนี้นะครับที่รู้จักกันดีก็เพราะว่าแกเคยเป็นอดีตกุนซือของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแต่เขาเนี่ยต้องเจอกับเหตุการณ์หน้าแตกกลางสนามฮอกกี้น้ําแข็งหลังจากพลาดท่าล้มก้นจําเ้าระหว่างพิธีการเปิดการแข่งขัน,ขนซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับเกิดขึ้นในการแข่งขันฮอกกี้น้าแข็งของศึก KHL ที่ประเทศรัสเซียโดยโซเซมูรินโญ่นะครับได้รับเชิญให้เป็นผู้วางลูกพัดในการเปิดการแข่งขัน,ขนแต่หลังจากที่วางลูกเรียบร้อยแล้วนะครับมูรินโญ่เนี่ยกลับเสียหลักเลื่อนก้นจ ในระหว่างที่เขาเดินกลับออกจากสนามจนทําให้ผู้เล่นทั้งสองทีมนะครับต่างช่วยกันพยุงตัวเขาขึ้นมาและทั้งนี้เนี่ยเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่มูรินโญ่ต้องเสียฟอร์มต่อสาธารณาชนเพราะที่ผ่านมานะครับเจ้าตัวเองก็เคยสะดุดล้มหน้าสนามเวมบี้ในกรุงลอนดอนของประเทศอังกฤษมาแล้วโดยเขาพยายามจะก้าวข้ามเชือกกั้นเพื่อรีบเข้าสนามแต่ปรากฏว่าเขากลับก้าวไม่พ้นทําให้เสียหลักหน้าทีมจนเจ้าตัวรีบลุกขึ้นมาปัดฝุ่นและรีบเดินออกจากจุดดังกล่าวอย่างรวดเร็ เลยทีเดียวนั่นแหละรีบเกินไปเป็นสาเหตุให้สติหลุดได้นะเตะมอลอัดหน้าตัวเอง นี่คือโสมหน้าของกองหน้าทีมชาติเบลเยียมนะครับหลังจากที่เพื่อนร่วมทีมของเขาเนี่ยได้ทําประตูได้ก็พากันดีใจกันยกใหญ่และเขาเองก็ตั้งใจจะ,สะแสดงอาการดีใจด้วยการเตะบอลเข้าไปอัดหวังให้ตุงตาข่ายซ้ําอีกครั้งแต่ถ้ว่ากลับผิดคิวอย่างแรงนะครับเมื่อเขาดันไปเตะบอลชนเสาและกระเด็นกลับมาอัดหน้าตัวเองอย่างจังโอ้ยเห็นแล้วเนี่ยไม่รู้ว่าจะขำหรือสมน้ําหน้ากันดีนะฮะเนี่ยมันช่างเป็นภาพกีฬามันๆจริงๆ ก่อนที่เราจะเข้าไปชมเนี่ยผมมีเรื่องราวดีๆมาแนะนำนะครับสำหรับใครที่ต้องการหาเงินใช้นะฮะนี่เลยครับ Bnormal ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มซื้อขายหุ้นออนไลน์โดยวิธีการเล่นก็ให้เราคาดการกราฟหรือแท่งเทียนนะครับถ้าคิดว่ากราฟจะขึ้นก็กดเขียวถ้าคิดว่ากราฟจะลงก็กดแดงเดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูสักตาโดยใช้เงินจริงนะครับซึ่งในบัญชีของผมเนี่ยก็มีอยู่1มเนาะ แล้วจะเทรดให้ดูแต่ผมขอเปลี่ยนลูกแบบกราฟสักหน่อยนะครับเอาเป็นแท่งเทียนและกันเพราะว่าส่วนตัวผมแล้วนะครับคิดว่าแท่งเทียนเนี่ยจะดูแนวโน้มของกราฟง่ายกว่านะแต่ก็แล้วแต่คนถนัดนะครับจะเอาแบบเดิมก็ได้ได้เหมือนกันแต่ตานี้เดี่ยจะลองซื้อขึ้นสัก2 0 0 0บาทนะครับเรียกน้ําย่อยไปก่อนเพราะแนวโน้มต้องขึ้นแน่นอนนะครับผมว่ามาดูกันครับว่าผมจะทํากําไรได้หรือเปล่าจากนั้นก็นั่งรอเลยครับให้หมดเวลาที่กําหนด โอ้ยเจอแบบนี้แล้วสบายแล้วครับงานนี้ยังไงก็บวกนั่นนะครับเรียบร้อยครับคุณผู้ชมเงินเข้าแล้วครับคาดการถูกต้องอีกเช่นเคยเรียกได้ว่าชิวมากเลยนะครับเนี่ยและสำหรับใครสนใจจะเล่นแบบผมนะครับไปโหลดมาก่อนมีเงินเดโมในระบบ3 0,000บาทให้ลองเล่นดูก่อนด้วยนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้และกันดีใจก่อนเข้าเส้นชัย เรียกได้ว,ว่าง,งานนี้นะครับไม่อายก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วล่วนะฮะเมื่อนักวิ่งหนุ่มรายนี้เลยครับได้สปีดนํามาเป็นอันดับหนึ่งตั้งแต่ไกลไแถมบอกไม้บอกมือดีใจล่วงหน้าก่อนเข้าเส้นชัยประมาณว่าพ่อแม่พี่น้องครับผมจะได้ที่1แล้วเลยนะแต่ทว่าเหตุการณ์กลับพลิกผันกระทันหันครับที่บอกว่าสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารจากที่คิดว่ามาวินแน่ๆกลับถูกนักวิ่งผิวดําที่ตามมาไกลๆสปีดมาแซงหน้าตาเฉยเลยดูสิครับ ทำเอาเจ้าตัวเนี่ยถึงกับลม้มฟุบลงไปนอนกองกับพื้นเลยทีเดียวครับงานนี้ไม่รู้จะพูดยังไงละเปิดตัวอย่างฮาวิ่งมาละมาละยังไงยังไงดีนั่นแหละครับก็อย่างที่เห็นนั่นแหละ ซึ่งสําหรับเหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นกับนักมวยปล้ำเ w วินยดวิอีนะฮะที่เขากระจะกระโจนขึ้นสังเวียนแต่เลื่นล้มมุดใต้เวทีเรียกเสียงงือฮาไปซะงั้นกลายเป็นช็อตท่าไปโดยไม่ได้ตั้งใจเลยครับงานนี้โดยจะตัวกะว่าจะเปิดตัวอย่างอลังการด้วยการวิ่งกระโจนขึ้นเวทีอย่างมาดเท่แต่ดูสิครับความฝันพังทลายอยู่ตรงหน้าพุงพวดพลาดก็ไปใต้เวทีเหลือแตข่ขาพโ่ออกมาจนทำเอาโคศกสนามนะครับถึงกับกลั้นหัวเราะไว้ไม่อยู่เลยทีเดียวครับงานนี้ ถ้าเจอแบบนี้นะครับถ้าเป็นผมเนี่ยผมขอนอนอยู่ในนั้นเลยดีกว่าไม่ขึ้นมาหรอกล้อรถมาจากไหน นี่เป็นภาพที่ถูกบันทึกได้โดยกล้องวงจรปิดในอาคารแห่งหนึ่งติดกับถนนนะครับโดยภายในเราก็จะเห็น3ามคนนั่งคุยกันอยู่ดีๆแต่จู่ๆนะครับก็มีล้อรถที่มาจากไหนก็ไม่รู้พุ่งเข้ามาตรงกลางของวงพอดีทำเอาทั้งสคนนะครับแตกตื่นว่าใครมันชนล้อรถเข้ามากันแน่วะแต่พอไปดูกล้องวงจรปิดหน้าร้านเท่านั้นแหละครับก็รู้เรื่องเลยว่ามันมาแบบนี้นี่เอง แต่ที่แปลกก็คือล้อรถเนี่ยทำไมมันวิ่งเข้าประตูแม่นจังเลยนะเหมือนกับมันรู้ว่าประตูอยู่ตรงนี้อยากได้ทีวีใหม่ เห็นชายชุดดาคนนี้ไหมครับทุกคนเขาคนนี้เนี่ยเป็นลูกค้าที่เดินเข้ามาสํารวจเพื่อที่จะมาดูทีวีใหม่สักเครื่องนะครับเขาเดินวนไปวนมาจนมาเจอกับทีวีสี่เครื่องที่ตั้งโชว์อยู่ข้างหน้าโดยกล้องวงจรปิดสามารถบันทึกภาพไว้ได้ขณะที่เขากําลังนั่งลงส่องทีวีเครื่องใหม่อยู่ก่อนจะตัดสินใจซื้อแต่จู่ๆนะครับเขาไม่รู้ทําอีท่าไหน ทำให้ทีวี2เครื่องข้างหน้าล้มลงจากนั้นเขาตกใจมากเขาเดินถอยหลังไปชนทีวีข้างหลังอีก2เครื่องพร้อมกันจนหล่นลงมาแตกเสียหายหมดเลยครับคุณผู้ชมซึ่งเจ้าตัวเนี่ยกลุมหัวเลยฮะงานนี้ทางด้านพนักงานเห็นเข้าก็กลุม้ามขมับไปตามๆกันเรียกได้ว,ว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันซวยของเองมากเลยพ่อหนุ่มเอ้ยกลับรถหลายรอบ สังเกตรถคันสีดําให้ดีนะครับคุณผู้ชมซึ่งเป็นอะไรที่ผมเนี่ยไม่เคยเจอจริงๆเมื่อรถทุกคันกําลังรอสัญญาณไฟตามปกตินั่นแหละพอไฟเขียวนะครับรถทุกคันก็ออกตัวทางใครทางมันบางคนตรงบางคนเลี้ยวแต่รถคันสีดําเนี่ยสิดูเหมือนว่าเขากําลังจะกลับรถที่ไม่มีใครเขาทํากันนะดูสิครับเฮ้ยแบบนี้ก็มีด้วยเหรอนี่แกจะไปไหนกันแน่เนี่ยงงไปหมดแล้วนะดูกันอีกครั้งครับคุณผู้ชม จนวิ่งราวกระเป๋าส่วนเหตุการณ์ต่อไปนี้นะครับเกิดขึ้นในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในประเทศออสเตรเลียโดยภาพจากกล้องวงจรปิดในห้างนะครับบันทึกภาพขณะที่คนร้ายเนี่ยกระชากกระเป๋าของคุณยายวัย5้ปีแล้ววิ่งหนีออกไปทางประตูแต่เขานะครับดันไปวิ่งเข้าชนประตูกระจกเข้าอย่างจังจนกระจกแตกและคนร้ายลงไปนอนกองกับพื้นเลยทีเดียวครับ และที่น่าเจ็บใจก็คือของก็ไม่ได้แถมเจ็บตัวและอายหน้าแตกกันเลยทีเดียวถูกจับอีกฉีสเปย์ใส่หน้านี่เป็นเหตุท,ที่เกิดขึ้นในสนามฟุตบอลแห่งหนึ่งนะครับขณะที่ผู้ตัดสินกำลังฉีสเปย์โฟมเพื่อกำหนดจุดให้นักเตะยืนตอนฟรีคลิกแต่ผู้ตัดสินดันไปฉีสเปย์ใส่รองเท้าของนักเตะจนทำให้นักเตะโวยวายบอกว่าเฮ้ยจานทำแบบนี้ได้ไงเนี่ยรองเท้าผมแพงนะ แต่ยังพูดไม่ทันขาดคําเลยครับกรรมาการก็ยกสเปรย์ขึ้นมาฉีดไปที่หน้าเจ้าหนุ่มคนนี้ไปเต็มๆเ,เรียกได้ว,ว่าเขาไปทั้งหน้าเลยครับไม่รู้จะพูดยังไงไปล้างเถอะดับกลิ่นตัวบรรยากาศน่าจะเป็นห้องเรียนพิเศษอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะแต่ให้ทุกคนสังเกตผู้หญิงเสื้อลายคนนี้ให้ดีนะเพราะเขาเนี่ยทำอะไรบางอย่างที่ทำเอาเพื่อนร่วมห้องถึงกับต้องตาเหลือก,กันเลยทีเดียว เออนั่งนานเริ่มมีกลิ่นตัวแล้วนะฉีดสักหน่อยละกันฉีดบนฉีดล่างฉีดเข้าไปเอ้ามีคนมองผมก็มองนะแม่ทำไปได้คนเยอะแยะนักการเมืองฟันปลอมโหลด เรื่องของเรื่องนะครับมีอยู่ว่าเมื่อวันที่20พฤษภาคมปี2558โน่นแหละครับผ่านมาแล้วได้มีการเผยแพร่คลิปสุดท้าของนักการเมืองคนหนึ่งที่มีชื่อว่ายูจินิโอนาวอิซาชาวสเปนคนนี้แหละครับในขณะที่เขากําลังโต้แย้งในเรื่องการเมืองอย่างดุเดือดในรายการโทรทัศน์หนึ่งนะครับแต่ทันใดนั้นเนี่ยฟันปลอมของเขาก็หลุดออกมาซะง,งนันแต่เขานะครับก็ทำเนียนเอาฟันปลอมยัดกลับเข้าไปเหมือนเดิมอย่างรวดเร็ว ถึงขั้นผู้ที่ชมอยู่ด้านหลังนะครับแทบจะไม่มีใครสังเกตเห็นเขาในครั้งนี้เลยแต่อย่างไรก็ตามนะครับพิธีกรรายการดูจะเป็นคนที่จับสังเกตชายคนนี้ได้เพราะเขาได้ยิ้มออกมาเบาๆในขณะที่นกักการเมืองคนนี้ก็พูดต่อไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่หลังจากนั้นนะครับคลิปฟันปลอมของเขาเนี่ยก็หลุดออกมาและถูกเผยแพร่ออกไปและก็โด่งดังไปชั่วข้ามคืนเลยแหละแต่เขาก็ไวมากเลยนะครับดูดิ แต่ก็คงไว้ไม่ทันสายตาผู้หญิงเสื้อแดงคนนี้หรอกนาดูสิเขาจับตามองคุณอยู่นะปลาใสเดือดจนทำให้ฟันปลอมหลดุด ส่วนเรื่องราวนี้ก็เช่นเดียวกันกับเมื่อกี้เลยนะครับเพราะเป็นเรื่องราวของนักการเมืองพลาดท่าอีกแล้วครับคุณผู้ชมแต่เรื่องนี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นมาหลายปีแล้วนะครับตั้งแต่เมื่อวันที่6พฤษภาคมปี2550นู่นแหละซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นคลิปวิดีโอที่เรียกเสียงฮือฮาระดับตำนานกันเลยทีเดียวโดยภายในคลิปนะครับจะเห็นได้ว่ามีนักการเมืองต่างประเทศท่านหนึ่งเนี่ยกำลังยืนปลาใสายอยู่ประมาณว่าเรียกความสนใจแก่ผู้ฟังอย่างดุเดือดเลยทีเดียว แต่ระหว่างที่ท่านพูดอยู่นั้นนะครับฟันปลอมที่เจ้าตัวใส่มานั้นก็หลุดออกมาจากปากซะง,งั้นโอ้เสียงหัวเราะของผู้คนนี่ดังลั่นเลยครับคุณผู้ชมแม่เห็นทีไรยิ้มทุกทีนะครับแบบนี้ และทั้งหมดนั่นเลยครับก็คือ13ช่วงเวลาที่น่าอับอายที่สุดที่กล้องสามารถบันทึกไว้ได้คิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับหรือถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์แล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ